大家好สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รายการเกาะกระแสอุตสาหกรรมอาหาร จะพาทุกคนมาเกาะเทรนด์ช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะถึงนี้ ในชื่อตอนโอกาสของอาหารพร้อมรับประทานในประเทศจีนค่ะ โดยน้องป๋องจะพาไปดูตลาดส่งออกที่สำคัญของไทยอีกตลาด นั่นก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ เรามาดูมูลค่าการส่งออกสินค้าอาหารของไทย 5 อันดับแรกไปประเทศจีนกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง โดยอันดับ 1 คือสินค้าเครื่องดื่ม มูลค่าส่งออกอยู่ที่ 6,371 ล้านบาท อันดับ 2 คือผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลี อันดับ 3 คือผลไม้กระป๋องและแปรรูป อันดับ 4 อาหารสัตว์เลี้ยง และอันดับ 5 อาหารทะเลกระป๋องและแปรรูปค่ะ ถึงแม้ว่าสินค้าอาหารพร้อมทานของไทยจะยังไม่ติดอันดับท็อป 5 แต่ว่าสินค้ากลุ่มนี้ก็เป็นสินค้าที่น่าจับตามอง และกำลังมาแรงในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ เรามาอัปเดตข่าวสารจากจีนที่อาจส่งผลต่ออุตสาหกรรมอาหารในช่วงนี้กันค่ะ เริ่มจากจีนได้ออกแผนพัฒนาการขนส่งโลจิสติกส์ห่วงโซ่ความเย็นหรือ cold chain นั่นก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปีครั้งที่ 14 ซึ่งว่าด้วยแผนพัฒนาการขนส่งระบบควบคุมอุณหภูมิ โดยกำหนดการสร้างระบบขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ และปรับปรุงคุณภาพการบริการด้านการขนส่ง ตั้งแต่การผลิตและการถ่ายเทสินค้าจนถึงการบริโภค และเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ที่ยังคงดำเนินต่อไป อาจส่งผลกระทบต่อการขนส่งอาหารในโคเชนไม่มากก็น้อย ซึ่งผู้ประกอบการไทยควรให้ความสำคัญในด้านอาหารปลอดภัยและสุขอนามัยของสินค้า โดยปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับของมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 และมาตรการการควบคุมโลจิสติกส์ห่วงโซ่ความเย็นของจีนอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันผลกระทบจากการแพร่ระบาดและเพื่อไม่ให้เสียโอกาสและผลประโยชน์ทางการค้าค่ะ จีนได้กำหนดระเบียบการติดฉลากใหม่สำหรับผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำแช่แข็งที่ส่งออกมายังจีน โดยขอให้ติดฉลากบนด้านในและด้านนอกบรรจุภัณฑ์ เนื้อหาบนฉลากประกอบด้วยข้อมูลผู้ผลิต ชื่อสินค้า ชื่อเรือประมง เขตที่ทำการจับสัตว์น้ำ รวมถึงหมายเลขขึ้นทะเบียนของสถานประกอบการข้อมูลที่อยู่ที่เกี่ยวข้อง เช่น พื้นที่ที่ทำการจับปลา พื้นที่ที่ทำการแปรรูป เรือขนส่ง และคลังสินค้า ซึ่งระเบียบดังกล่าวจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ค่ะ หลังจากเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด-19 มาเป็นระยะเวลา 2 ปี ส่งผลให้พฤติกรรมการบริโภคของชาวจีนเปลี่ยนแปลงไปค่ะ จากข้อจำกัดในการเดินทางกลับไปหาครอบครัวและเลี้ยงฉลองในช่วงเทศกาลตรุษจีน ส่งผลให้กลุ่มผู้บริโภคชาวจีนวัยหนุ่มสาว หันมาเลือกบริโภคเมนูอาหารจัดเลี้ยงตรุษจีนในรูปแบบอาหารพร้อมทานแช่แข็งกันมากขึ้น จนกลายเป็นเทรนด์ใหม่ในตลาดจีนค่ะ อีกไม่ถึง 1 เดือนก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนปี 2565 แล้วนะคะ ช่วงนี้จึงถือเป็นช่วงเวลาทองของธุรกิจอาหารเลี้ยงปีใหม่ โดยธุรกิจอาหารและซุปเปอร์มาร์เก็ตในจีน ต่างเริ่มออกวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเลี้ยงตรุษจีนพร้อมทานแช่แข็ง หลากหลายเมนูทั้งช่องทางออนไลน์และออนไซต์ ยกตัวอย่างเช่นซุปเปอร์มาร์เก็ตอาทีมาร์ทที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเลี้ยงตรุษจีนพร้อมทานแช่แข็งมาเป็นเวลา 3 ปีแล้วค่ะ ซึ่งเน้นเจาะตลาดกลุ่มผู้บริโภควัยหนุ่มสาวเป็นหลัก โดยทางซุปเปอร์มาร์เก็ตพบว่าผู้บริโภคมีความนิยมชุดอาหารสำหรับทานคนเดียวมากขึ้น จึงได้ทำการปรับปรุงขนาดบรรจุภัณฑ์ให้เล็กลงที่เหมาะสำหรับการทานอาหารเพียง 1-2 คน และทางซุปเปอร์มาร์เก็ตคาดการณ์ว่ายอดการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเลี้ยงตรุษจีนพร้อมทานแช่แข็งจะสูงกว่าปีที่ผ่านมาราว50%ด้วยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือปัจจุบันแบรนด์อาหารและภัตตาคารอาหารเก่าแก่ชื่อดังของจีน ต่างทยอยบุกตลาดอาหารพร้อมทานแช่แข็งผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซมากขึ้นค่ะ โดยผลิตภัณฑ์อาหารพร้อมทานแช่แข็งมีราคาถูกกว่าการรับประทานอาหารที่ภัตตาคาร ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจและรู้สึกคุ้มค่าในการจับจ่ายค่ะ และในโอกาสนี้น้องป๋องได้รับเกียรติจากท่านอุปนายกและประธานกลุ่มผู้ผลิตเครื่องปรุงและอาหารพร้อมรับประทาน คุณพานุศักดิ์พลาวัฒน์พงศ์มาร่วมแนะแนวทางของอาหารพร้อมทานในตลาดจีน รวมทั้งร่วมอวยพรทุกท่านเนื่องในโอกาสวันตรุษจีนที่กำลังจะถึงนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับผมเป็นประธานกลุ่มอาหารพร้อมกินครับเป็นเดวิดครับ กับตัวที่เป็น plant-based เครื่องปรุงกับถั่วเหลืองครับ เร็วจังเลยนี่จะปีใหม่อีกแล้วของตัวจีน แต่ว่าปีที่แล้วของ จีนเติบโต GDP อยู่ที่ 8.1% ผมคิดว่าต่อไปตลาดจีนยังเป็นตลาดที่สำคัญสำหรับเมืองไทยครับ เสร็จแล้วพบกับผลไม้กับอาหารพร้อมกินเนี่ยผมว่าตลาดเราต้องดูแลให้ดีๆ สำคัญที่สุด ตัวที่ packing ต่างๆเนี่ย ที่ไปเนี่ยเราต้องตรวจพบเชื้อโควิดก่อนจะไปเพราะว่าตอนนี้เมืองจีนค่อนข้างเข้มงวดครับอวยพรตรุษจีนครับให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญครับปีใหม่กำลังจะมาปีเสือ หวังว่าโควิดจะ รีบๆ ห่างจากเราไปครับ อันนี้ขอให้ซินเจียจูยีสิ่งนี้พักใช้ครับ
และนี่คือทั้งหมดที่น้องป๋องนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางสมาคมนะคะ สำหรับวันนี้น้องป๋องต้องลาไปก่อน สินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมจากสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ